กราบขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับ
มีความสุขเยอะๆนะ งานเนี้ยสนุกแน่ไอ้วอก
สวัสดีครับเพื่อนๆผม SDT กลับมากันแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 17 ครับผม ว่าไปเรื่องราวของน้องน้ำนะครับดูแล้วคงจะสิ้นสุดแล้วล่ะครับมันคงจบลงตรงที่เธอมีลูกมีสามีแล้วนะฮะแล้วพี่ต่อก็คงต้องทำใจไปเรื่อยๆนั่นแหละครับโดยเฉพาะจาก EP ที่แล้วนะครับยังยืนยันว่าพี่เป็นต่อเนี่ยยังเศร้าใจอยู่เลยล่ะครับและแกะตัวอย่างในวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปดูซิว่ามีเรื่องราวอะไรที่เราพอจะพูดคุยกันได้บ้างเดาทางดูซิว่าซิทคอมจะพาเราไปสู่จุดไหนนะครับก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
พี่ก๊อฟสวัสดีค่ะ
น้องบัวคะนี่พี่วอกคนที่พี่จะแนะนำให้รู้จัก
คือพี่อยากจะชวน
แต่งค่ะ
พี่เขาอาจจะชวนไปทานข้าวเฉย
ค่ะ
ไปกันเลยไหมจ๊ะ
ไปค่ะ
เรื่องราวในตัวอย่างนะครับก็บอกให้เรารู้ว่าพี่วอกกลับมาแล้วนะครับและพี่วอกกลับมาเนี่ยก็ได้เจอกับสาวคนหนึ่งชื่อน้องบัวนะฮะซึ่งน้องบัวคนนี้เนี่ยพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นคนแนะนำให้ด้วยนะแล้วเธอก็ดูตลกด้วยพี่หมอนพี่ทิพย์แล้วก็พอใจก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับดูเหมือนสองคนจะเข้ากันดีนะครับแต่ดูแล้วพี่ก๊อฟเนี่ยต้องวางแผนอะไรมาอย่างแน่นอน
กราบขอบคุณพี่ก๊อฟมากนะครับ
มีความสุขเยอะๆนะ งานเนี้ยสนุกแน่ไอ้วอก
คงจะเดาได้หลายอย่างแหละครับอย่างแรกเลยน้องบัวจะมีงวงไหม <laughs> ถ้าน้องบัวมีงวงนี่จุกครับเอาออกครับเลยนะ <laughs> แล้วมุกนี้เนี่ยเล่นกันบ่อยนะฮะยิ่งสมัยก่อนนี่โอพี่วอกนี่จุกครับเอาออกครับบ่อยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะให้ผมเดาผมเดาได้อยู่ทางเดียวเลยนั่นคือน้องบัวน่าจะมีงวงนะครับ แต่ดูรูปทรงเธอก็ใกล้เคียงนะเธออาจจะเป็นสาวประเภท2ก็ได้แต่เสียงของเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงนะครับดังนั้นเนี่ยไอการเดาของผมก็อาจจะไม่ได้ตรงเสมอไปนะฮะแต่ว่าเรามาเดากันสนุกสนานก็พอนะฮะแล้วเพื่อนๆคิดยังไงล่ะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับผม ว่าไปพี่เป็นต่อก็หายไปนะฮะในแกะตัวอย่างนี้เนี่ย หายไปโดยที่จริงๆแล้วเส้นเรื่องของพี่เป็นต่อยังหนักอยู่เลยนะฮะแต่ครั้งนี้พี่เป็นต่อน่าจะไม่ได้มาน่าจะหยุดพักนะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะพี่วอกเนี่ยใน EP ที่แล้วก็หายไปนะฮะกลับมาครั้งนี้ <laughs> ก็โดนเลยนะฮะโดนพี่ก๊อฟเอาคืนหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ จะเอาคืนหรือว่าจะแกล้งก็อย่างว่าแหละฮะซิทคอมเรื่องนี้ <laughs> วนๆกันอยู่เรื่องพวกนี้แหละแต่ก็สนุกดีนะเพื่อนๆเราก็ชอบเนาะหักหลังชิงรักหักสวาท เพื่อนตัดเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยก็โอเคนะฮะสนุกดี
ม้าจ๋า
ไม่
ม้าได้แต่งหน้ามาไหมทำไมมันดูจืดๆโทรมๆนอนน้อยหรือเปล่าเอางี้เดี๋ยวป้าดูแลร้านเองม้ากลับไปนอนพักผ่อนเถอะไป
ได้ ฝากร้านด้วยละกัน
ทีนี้อีกฉากหนึ่งนะครับที่บางบานเนาะพี่อู๊ดพี่ยมอยู่ที่นั่นมีเจมินด้วยนะพี่ยมนี่ก็ดูห่วงเมียแบบแปลกๆว่าไปนะถ้าเกิดพี่ยมห่วงเมียเมื่อไหร่ใส่ใจในสุขภาพหน้าตาหรือความรู้สึกอะไรก็ตามเนี่ยแสดงว่าพี่ยมเนี่ยเนืองไปทำผิดมาครับ <laughs> พยายามจะเอาใจเมียเพื่อจะให้โดนน้อยหน่อยสองพี่ยมมีแผนครับแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วสุดท้ายเนี่ยเจมินแกก็ออกไปจากบางบาเนาะก็คือกลับไปพักผ่อนนั่นแหละสุขภาพจะได้ดีขึ้นแต่ดันมีผู้หญิงคนหนึ่งน้องคนนี้เนี่ยชื่อว่าน้องการนะครับน้องการเนี่ยก็เข้ามาคุยกับพี่อู๊ดแล้วถามว่าพี่ยมเนี่ยโสดหรือเปล่า
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
หนูชื่อการนะคะ
ผมชื่ออู๊ดนะครับ
ว่าแต่เพื่อนพี่โสดไหมอะคะ
โสดสิครับโสด 100% เลยครับ
มิน่า ทำเป็นมาห่วงไล่กลับไปนอน ที่แท้มันก็จะจีบอีน้องคนนี้นี่เอง
ซึ่งพี่ยมออกตัวทันทีเลยฮะว่าโสดว่าไปจะเป็นแผนพี่ยมที่วางไว้ตั้งแต่แรกก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะหรืออาจจะเป็นก็ได้นะสองอย่างเลยเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้เพราะว่าน้องการเนี่ยเธอเข้ามาทักเองหรืออาจจะคุยกันมาก่อนหน้าแล้วแหละแล้วแกล้งทำเนียนกับพี่อู๊ดแต่กับพี่อู๊ดก็ไม่น่าทำเนียนหรอกครับหรือพี่ยมเนี่ยตั้งใจจะจีบน้องคนนี้จริงๆเผอิญว่าน้องคนนี้ก็ชอบพี่ยมจริงๆนั่นแหละครับ ดังนั้นก็อย่างว่าละฮะมันก็เดายากอยู่แต่สิ่งที่เดาง่ายๆเลยคือพี่ยมนี่งานนี้ไม่รอดนะครับเจอเจมินแน่หักงวงอัยราฮะ <laughs> เจ็บแน่ๆงานนี้ครับผมดังนั้นเราคงต้องไปลุ้นกันนะครับว่าพี่วอกจะจุกพี่ยมจะเจ็บเหมือนกับตัวอย่างที่พยายามปูให้เราได้รู้หรือเปล่านะครับแล้วในตัวอย่างเป็นต่อนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับมีมุมไหนที่ผมไม่ได้พูดถึงมองเห็นอะไรก็คอมเมนต์แบ่งปันกันไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Keep moving, keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.